ครับสำหรับหลักการรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือ1นะครับ1ก็คือการรู้ว่าลูกของเราหรือว่าตัวน้องที่เป็นเนี่ยแพ้อะไรเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นถูก เราต้องบอกก่อนครับว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยบางโรคหายขาดแต่บางโรคก็ไม่หายขาด ครับสำหรับวิธีการสังเกตนะครับว่าลูกของเราเนี่ยเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าเดี๋ยวจริงๆเนี่ยโรคภูมิแพ้เนี่ยมีอาการหลายอย่างมากนะครับยกตัวอย่างเช่นอันหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของระบบทางเดินหายใจเนี่ยอาจจะมาด้วยเรื่องของอาการคัดจมูกครับน้ำมูกไหลนะครับมีไอเหมือนมีเสลดมักจะเป็นตอนช่วงเช้าๆนะครับหรือว่าตอนช่วงเย็นๆก่อนเข้านอนหรือว่าหลังนอนใหม่ๆอันนี้ก็จะเป็นอาการของพวกภูมิแพ้อากาศภูมิแพ้จมูกหรือถ้าเกิดเด็กบางคนมีอาการโรคหอบหืดอาจจะมีประวัติวิ่งเล่นแล้วไอหรือหอบนะครับหรือว่ามีอาการไอเวลาแบบอากาศเปลี่ยนหรือว่าเจอฝุ่นหรือเจอควันนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเป็นโรคแพ้อาหารซึ่งมีอาการหลายหลากมากมายไม่ว่าจะเป็นกินอาหารเข้าไปปุ๊บปากบวมตาบวมลมพิษขึ้นนะแล้วก็อีกโรคหนึ่งครับก็คือโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังซึ่งเด็กในกลุ่มนี้ที่เป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยก็จะมีผิวแห้งครับมีผื่นตามบริเวณที่แก้มตรงบริเวณข้อพับนะครับอาจจะเป็นจนถึงตอนช่วงตอนโตได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นโรคภูมิแพ้นะครับที่เราจะเจอบ่อยๆแล้วอาการภูมิแพ้ที่เจอบ่อยๆครับ คือจริงๆการที่เราจะรู้ครับว่าเด็กคนนี้หรือว่าลูกของเราเนี่ยแพ้อะไรบ้างมันต้องเริ่มก่อนว่าเอ๊ะตกลงว่าลูกของเราเนี่ยเป็นภูมิแพ้จริงหรือเปล่าซึ่งก็ควรจะต้องพามาตรวจกับคุณหมอนะครับเพื่อยืนยันว่าอาการที่เราสงสัยเช่นผื่นที่เราสงสัยอาการหวัดน้ำมูกที่เราเป็นอยู่เนี่ยลูกเราเป็นอยู่เนี่ยเป็นอาการของภูมิแพ้จริงไหมพอเรารู้แล้วว่าลูกของเราเนี่ยเป็นภูมิแพ้และเป็นภูมิแพ้อะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นภูมิแพ้จมูกหรือภูมิแพ้อากาศเนี่ยตัวกระตุ้นที่สำคัญเลยครับก็คือ1ไรฝุ่นแมลงสาบขนสุนัขขนแมวหรือละอองเกสรต่างๆซึ่งวิธีการทดสอบเราก็ทำได้หลักๆอยู่2วิธีก็คือการเจาะเลือดแล้วก็การทดสอบที่ผิวหนังซึ่งเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลหลายๆที่ก็สามารถทำได้ทั้ง2วิธีนะครับซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียข้อได้เปรียบเสียเปรียบต่างๆกันไปหรือเรื่องของการแพ้อาหารอาจจะใช้วิธีการเจาะเลือดหรือการทดสอบที่ผิวหนังได้เหมือนกันครับเราต้องบอกก่อนครับว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยบางโรคหายขาดแต่บางโรคก็ไม่หายขาดยกตัวอย่างเช่นครับที่หายขาดมี1แพ้อาหารแพ้อาหารเนี่ยถือเป็นความโชคดีในความโชคร้ายอย่างหนึ่งคือ เช่นแพ้นมวัวถ้าเกิดเด็กที่มีอาการแพ้นมวัวเนี่ยโตขึ้นสามารถหายขาดได้แต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับจะมีบางส่วนเท่านั้นที่อาจจะไม่หายขาดแพ้ถั่วเหลืองแพ้ไข่เนี่ยก็สามารถหายขาดได้นะครับแต่ในทางกลับกันครับโรคภูมิแพ้บางอย่างก็ไม่หายขาดเช่นแพ้อาหารทะเลนะครับคราวนี้ในกลุ่มของพวกโรคระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้จมูกหรือโรคหอบหืดเนี่ยเราต้องบอกตรงๆว่าเราสามารถรักษาให้เขาใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วๆไปได้เหมือนคนที่ไม่เป็นภูมิแพ้สามารถหยุดยาได้แล้วก็อาการไม่กำเริบอีกครับ